พาคุณสุวิทย์ไปดูดาวดีกว่าค่ะ
ครับ อะดูดาวนับดาวเหรอ
ไม่ต้องแหงนค่ะอยู่ข้างล่างค่ะ
เออ อ้าวเหรอ
ดาวเรืองค่ะ ช่วงนี้ปลูกกันเยอะเลยนี่สวยไหม้
โอ ครับ
ที่บึงกาฬค่ะน้ำเริ่มลงอากาศเริ่มเย็นถือโอกาสปลูกดาวเรืองริมโขงกันเลย
เออ เออครับ
ช่วงนี้อากาศเย็นดอกไม้มันโตดีค่ะนี่ได้เก็บเกี่ยวแล้วแป๊บเดียวเองนะคะอากาศมาเป็นระลอกระลอกความเย็นจากประเทศจีนตอนกลางมาปกคลุมประเทศไทยเขาวัดอุณหภูมิได้ต่ำกว่า
เออ อืมครับ
ยี่สิบ กันแล้วนะคะต่อเนื่องแบบนี้ก็ต้องเจอนี่ค่ะดาวเรืองหรือว่าดาวโรยค่ะหรือว่าดาวรวยอะไรก็ได้แล้วแต่จะเรียกเลยนะคะพี่พิกุลนามวงค่ะเป็นคนปลูกอยู่ที่บ้านนาโนนเขาบอกว่าช่วงนี้อากาศมันเย็นนะอุดมสมบูรณ์นี่แม่เหลืองอร่ามเลยดอกมันแข็งแรงมากถ้าได้อากาศเย็นเข้าไปนี่ไม่เหี่ยวง่ายๆค่ะลูกหลานก็เกณฑ์มาเอามาตัดดอกดาวเรืองเพราะว่าอากาศดีราคาก็ดีค่ะเก็บไม่เหนื่อยเลยเพราะว่า
เออครับ เออ อื มครับ เออ อืมครับ
ดอกเล็กกิโลละห้าสิบใช่ไหมดอกกลางนี่สองดอกบาทดอกละห้าสิบสตางค์ค่ะดอกใหญ่เอาไปเลยดอกละบาทขาดตัวค่ะตอนนี้ไม่พอขายแล้วยอดสั่งซื้อเข้ามาเยอะเลยปลูกสามเดือนก็ได้ตัดดอกค่าเมล็ดพันธุ์ก็อ่ะตกต้นทุนประมาณหมื่นหนึ่งค่ะหมื่นถึงสองหมื่นนี่แหละแล้วตัดขายได้ประมาณ
เออ เออครับ อืม เออ อื มครับ
สามถึงสี่หมื่น
เออ
เอ้าครึ่งต่อครึ่งค่ะรอบหนึ่งก็ได้กำไรครึ่งหนึ่งช่วงนี้อากาศเย็นปลูกง่ายแมลงน้อย
เออ อื
ไม่มีโรคมารบกวนแล้วยิ่งเจอวันพระเข้าไปเนี่ยโอ้โหไม่พอขายค่ะเออดอกเขาแข็งๆสวยๆกลมดิ๊กเลยนะคะ
ม ครับ เออ โอ้ใช่เนี่ยนะ
อ่ะดีค่ะใครที่คิดว่าจะปลูกอะไรดีมีเวลาสามเดือนหกเดือนนี่ลองดาวเรืองดูค่ะศัตรูพืชก็ไม่ค่อยเยอะนะ
เออครับ เออ ไม่ไม่ไม่ต้องลองละครับคุณเดชาขออนุญาตแนะนำต่อเลยครับใครอยากจะปลูกดอกไม้อนาคตดีปลูกดาวเรือง
สวยด้วย ทำไมคะ ทำไมคะ โอ้
ไม่ต้องลองที่ว่านี้เพราะอะไรครับถ้าไม่ลองไม่รู้ก็ถามเทพพิเด่นดอกประดู่นะแต่ท่านก็ตายไปแล้วนี่นะแต
นั่นนะสิจะถามยัง่ไง
มันจะถึงเทศกาลหาเสียงเลือกตั้งครับ
โอ้
ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับรับรองผู้ที่สมัครทางการเมืองนะครับก็ต้องมีดอกนี่นะดาวเรืองห้อยเต็มไปหมดแล้วครับ
ค่ะโอ้บางท่าน
เพื่อพบปะกับพี่น้องประชาชน
แฟนคลับเยอะนี่โผล่มาแต่ลูกตานะคะ
ใช่ ใช่ไม่พอขายแล้วครับปลูกเลยดาวเรืองแต่เขาจะดูดาวโรยตัวตรงนี้
โอ้โห คุณสุวิทย์นี่เป็นดาวรุ่งอยู่ทุกวันนี้นะคะ
เออครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง